ที่สุดแห่งเวทีวัฒนธรรมและความงาม การประกวด Miss Chinese Global Thailand 2025 รอบตัดสิน ได้จารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่แล้ว ปีแรกของการประกวดภายใต้ลิขสิทธิ์ของ LP Group และการให้คำปรึกษาจากวิทยาลัยจีนศึกษามหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ที่มุ่งเน้นการสืบสานรากเหง้าตระกูลแซ่และวัฒนธรรมไทยจีนเนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ไทยจีน จากการแข่งขันที่เข้มข้นของผู้เข้ารอบ 22 คนตลอด 2 เดือนเต็ม และการตัดสินอันทรงเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 8 ท่าน ผู้ที่คว้ามงกุฎแห่งวัฒนธรรมและเป็น Miss Chinese Global Thailand 2025 คนแรกของประเทศไทยได้แก่ ยียีชินนุชา ชีวินกิติบุญ พร้อมด้วยรองอันดับ 1 เกรซ สิตา ศิรโชติกุล และรองอันดับ 2 นิชา ณัฐนิชา อยู่เสถียร ร่วมแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับตำแหน่งทุกท่าน และติดตามการทำหน้าที่ของทูตวัฒนธรรมของเธอกับการส่งต่อแนวคิด รากเหง้าคนไทยเชื้อสายจีนสู่คนรุ่นใหม่
ความรู้สึกตอนนี้ล่ะค่ะ ยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ เพราะว่าเป็นเวทีแรกของยี แล้วยีมาในฐานะ เด็กดอยแม่สลองหรือว่าเมสเลอร์นะคะ ตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้แบบสังคมดีๆ like friendly มากๆ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ ขอบคุณที่จัดรายการนี้ขึ้นมาให้เราได้มารู้จักกัน แล้วก็ได้มาเข้าประกวดค่ะ ซึ่งจริงๆ ยีเป็นคนที่เป็นคนพูดไม่ชัดค่ะ แต่ยีก็ฝึกฝน เพราะว่าอยากจะให้พัฒนามากขึ้น หนูว่าสิ่งที่ทำให้หนูชนะใจกรรมการ ถึงหนูจะพูดไม่ชัด แต่สิ่งที่หนูพูดไปทุกคำมันมาจากใจ ยีมีความจริงใจที่จะมอบให้กับทุกคนค่ะ มันอาจจะออกมาจากใจ มันหรือว่ามันกระแทกหรือเปล่าคะ <laughs> มาจากใจค่ะ สิ่งที่อยากจะพัฒนาหรือว่าส่งต่อนะคะ ก็ตอนนี้กำลังตื่นเต้นอยู่ว่าหลังจากวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าตอนนี้ยีรอไม่ไหวแล้วค่ะ อยากจะทำสิ่งใหม่ๆ อยากจะทำประโยชน์ให้กับกองนี้ค่ะ แล้วก็มันตรงกับเป้าหมายหนูด้วยค่ะ就现在我感得很激动，就谢谢阿公阿嬷แล้วก็哥哥妹妹弟弟พ่อแม่ทุกคนนะคะ แล้วก็ชาวเมสเลอร์ดอยแม่สลองทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ谢谢你们的支持，真的很谢谢你们的支持。然后今天我们有站在这里，ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Grace MCGT 22 นะคะ ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ตอนแรกไม่คิดว่าตัวเองจะได้เหมือนกันค่ะ ก็อยากขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่อยู่ณที่นี้ด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support ทั้ง Grace แล้วก็ทั้ง22 คนเลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเราจะทำให้ดีที่สุด ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงรุ่นถัดไปเลยนะคะ เราจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
สำหรับความรู้สึกหนูในวันนี้คือตื่นเต้นมาก แล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่คอย support อยู่ข้างหลังเสมอ แล้วก็ อยากจะบอกตัวเองว่าเต็มที่แล้วนะ เก่งที่สุดแล้ว วันนี้หนูเต็มที่มากๆเลยที่มาในประกวดในเวทีนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ข้างหลัง ที่คอยเชียร์คอย support ขอบคุณเฮียไบร์ทพี่บุ๋มและเวที Miss Chinese Global Thailand ทุกคนนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือเพื่อนๆทั้ง 22 คนนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆคะแนนแล้วก็ทุกๆกำลังใจที่มอบให้พิมนะคะ ก็ทำให้สาวน้อยสัตวแพทย์คนนี้ได้มายืนอยู่ตรงนี้ก็ภาคภูมิใจมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
ก็ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่เล็งเห็นถึงความพยายามของหนูแล้วก็ พี่สวยนะคะตำแหน่งเดียวกันนะคะที่ เราตั้งใจทำมันมากๆนะคะ แล้วก็ไม่เคย
สององค์
เขาเรียกว่าไม่เคยย่อท้อเลยแม้แต่ครั้งเดียว
สวยได้เห็นหน้าทีมเลยนะคะ รู้สึกว่าทีมนี้มีศักยภาพมากๆ และสวยอยากผลักดันให้เวทีนี้ไม่ใช่แค่เวทีประกวดนางงามค่ะ แต่เป็นเวทีที่จะรวมตัวกันระหว่างศาสตร์ตระกูลแซ่ต่างๆ ให้มาเชียร์ลูกหลานของตัวเองค่ะ และวันนี้ไม่ใช่แค่ และเวทีนี้จะไม่ใช่แค่เวทีต่อไปค่ะ จะกลายเป็น Miss Chinese Global Day ค่ะ
หลังจากนี้นะคะยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้พร้อมตั้งรับทุกอย่างค่ะ เพราะว่าเป้าหมายหนูคือหนูอยากสืบสานวัฒนธรรมจีนนะคะ ให้ชาวไทย ชาวต่างชาติได้รู้จักวัฒนธรรมจีนมากขึ้น อยากเป็นสะพานเพื่อเชื่อมไทยและจีนด้วยกันค่ะ因为中泰一家亲นะคะ ไทยจีน เราเป็นพี่น้องเดียวกันค่ะ